Coffee Surfer นะครับ มือใหม่หัดเซิร์ฟนะครับ วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะครับ ที่ผมฝึก surfskate นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเบรกด้วยเท้าเดียวและการปั๊มบอร์ดนะครับ เพื่อให้บอร์ดเคลื่อนตัวไปข้างหน้า นี่นะครับการเบรกด้วยเท้าเดียวทำอย่างไร ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ นอกจากการกระโดดลงบอร์ดแล้ว มานะครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ให้จับที่ขาข้างหน้านะครับ แล้วเอาขาหลังลง นี่นะครับ จับขาข้างหน้าแล้วเอาขาหลังลง อย่างนี้ครับ วิธีการเบรกด้วยเท้าเดียว ต่อไปเป็นการปั๊มบอร์ดนะครับ โดยการใช้ step เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืดนะครับ มาดูกันครับ เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืด เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืด ส้นเท้า ปลายเท้า เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืด เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืด แบบนี้นะครับ จะทำให้บอร์ด smooth ไปนะฮะ และเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ได้ดีนะครับ เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืดนะครับ เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืด เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืด เป็นการปั๊มบอร์ดให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า มาดูอีกมุมนะครับ เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืด เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืด เวลาเลี้ยวก็เอียงไปด้านข้างที่เราจะเลี้ยวนะครับ บอร์ดมันก็จะพาเราไป เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืดนะครับ เอียงซ้าย เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ครับ ลิอาสแนป <laughs> เกือบล้ม บางคนอาจจะไม่อยากรำนะฮะ ก็คือใช้แต่ไหล่ก็ได้นะครับเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแกว่งแขนก็ได้ แค่เรารู้หลักว่าเปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืด บอร์ดก็จะเคลื่อนที่ไปครับ ไม่จำเป็นต้องรำฮะ แต่ถ้าหัดใหม่ๆ การรำก็จะช่วยให้เราบิดตัวได้ดีนะครับ เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืดนะฮะ แล้วอยากจะเลี้ยวไปด้านไหนก็เอียงไปด้านนั้นนะครับ เลี้ยวซ้ายค้างไว้ก็หมุนรอบเป็นการหยุดบอร์ดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ดูชัดๆนะครับ เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืด เปิดไหล่ย่อ ปิดไหล่ยืดนะฮะ จำไว้ในหัวครับ ตอนหัดใหม่ก็จะง่ายมากเลยนะครับ การเซิร์ฟที่ดีนะครับ บอร์ดจะวิ่งไปในลักษณะเป็นตัว S ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนงูเลื้อยนะครับ นะครับ และนี่คือการ snap ผมก็ยังมือใหม่นะครับ ยัง snap ไม่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ นี่ครับ มีพลาดด้วยอันตรายนะครับ ต้องค่อยๆหัดไป เพิ่งเล่นได้สี่วันนะครับ ต้องค่อยๆหัดไปครับ การ snap ก็เป็นการหยุดบอร์ดอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อต่อยอดไปสู่การขึ้น track นะครับเดี๋ยวถ้าผม snap เป็นเมื่อไหร่จะมาสอนวิธีให้นะครับ ตอนนี้ก็ฝึกไปก่อน เราจะเป็นไปพร้อมกัน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย